กีโปมครับกีโปม ตลาดท่าอุเทน คนเยอะ
โตละสองบาท แม่เขาเรียก
โอ้มีหอดเท่าพี่น้องครับ
สาวเดียวครับสาวเดียว สองสาวสี่สิบครับสองสาวสี่สิบ
อืม
คนมันจะปั่นได้
ตั้งบ้านกัน น้อยแปดสิบอันใหญ่ร้อยสาม ไปร้อยหนึ่ง
กูมีเงินเหรียญเอาไปร้อยให้ผมเลย มันบ่มีเงินเหรียญไหม เอาไปร้อยผมก็ได้
อืม พริกพริกโซนพริก โซนผัก
นี่ยังแน่
ม่วง
รองเท้าที่เลือกเลยนะครับผมสี่สิบบาทสามคู่ร้อยนะ เออใครใส่ได้เอาไปนะครับสี่สิบบาทสามคู่ร้อยตอนนั้นรองเท้าเลือกกันเลยนะครับ เลือกกันเลย
กูด
เอาน้อยหรือเอาใหญ่